สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะอาจารย์แอมนะคะก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง เอ ไอ ซึ่งจริงๆแล้วอาจารย์เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยก็จะค่อนข้างรู้กันอยู่แล้ว แล้วก็รู้จักอยู่แล้วนะคะว่า เอ ไอ คืออะไร ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าในปัจจุบันทุกวันนี้เนี่ย เอ ไอ เป็นส่วนหนึ่งเข้ามาในชีวิตประจำวันของเรา ไม่ว่าจะเป็นการสืบค้น การถาม การคุย เป็นเพื่อน เป็นอะไรก็แล้วแต่ เอ ไอ นะคะ ก็เข้ามาทำหน้าที่ตรงนี้ ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยที่อาจารย์คิดว่า เอ ไอ เนี่ยเขาเข้ามาทำหน้าที่ได้อย่างใกล้ชิดเรา แล้วก็มีพัฒนาการในการที่เราเนี่ยมีการใช้เขาได้รวดเร็วในระยะเพียงแค่ไม่กี่ปีเท่านั้นเนี่ย ก็เป็นเพราะว่าเขาฝังตัวอยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราหรือ device ของเรานั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีการเข้าถึง เอ ไอ ได้อย่างรวดเร็วในระยะเวลาไม่กี่ปี ทีนี้เรามาดูกันว่าไอ้เจ้า เอ ไอ เนี่ย เจ้าเพื่อนซี้ของเราเนี่ยที่เรารู้จักกันเนี่ยค่ะ เขาทำอะไรได้บ้าง แล้วเราจะมีวิธีการอย่างไรบ้าง ในการที่จะสั่งเขา prompt เขาหรือให้เขา generate ในสิ่งที่เราเนี่ยอยากได้มากที่สุดนะคะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็ต้องมารู้ก่อนว่า เอ ไอ เนี่ยในความคิดของเราที่เราใช้กันตลอดเนี่ยคืออะไรเนาะเขาก็บอกกันว่า เอ ไอ เนี่ยแน่นอนค่ะอธิบายให้ฟังเข้าใจง่ายๆเลยก็คือ มันเป็นเทคโนโลยีที่ถูกพัฒนาขึ้น โดยการจำลองความสามารถความคิดการเรียนรู้ข้อมูลต่างๆ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์หรือ processing นะคะ ออกมาให้ตามสิ่งที่เราเนี่ยต้องการนั่นเอง ฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเจ้า เอ ไอ เนี่ย เจ้า เอ ไอ ของเราเนี่ย เขาจะเป็นแหล่งที่เหมือนมีข้อมูลทั่วโลกเนาะ ใช้คำว่าทั่วโลกเนาะ แล้วเขาก็จะเป็นคลังข้อมูลขนาดใหญ่ที่เก็บข้อมูลเยอะมากๆ พอถึงเวลาที่เราจะต้องการอะไรเนี่ย เจ้า เอ ไอ คนเนี้ยเขาก็จะคัดเลือกสิ่งที่รู้สึกว่าน่าจะตรงตามความต้องการมากที่สุด และไอ้คำว่าตรงตามความต้องการเนี่ย ไอ้เจ้า เอ ไอ เขาจะรู้ได้ยังไงคะ ก็แน่นอนค่ะ เขาก็จะรู้ได้ก็คือต่อเมื่อว่าเรามีการสั่งให้ละเอียดหรือ prompt ให้เขาละเอียดนั่นเอง หลังจากนั้นเขาก็จะมีการใช้กระบวนการการเรียนรู้นะคะ หรือว่า machine learning เนาะ ประมวลผลต่างๆ เพื่อรู้จักเรา แล้วก็เป็นการดึงเอาข้อมูลมาตอบเราได้นั่นเอง แล้วในปัจจุบันนี้ไม่ใช่เพียงแค่ไลฟ์สไตล์หรือ routine ต่างๆ ที่ เอ ไอ มีส่วนเข้ามาเป็นตัวช่วยของเรา ในภาคของการศึกษานะคะ หรือ edu- education เนาะที่เราใช้กันเนี่ยคำถามเลยคือทุกวันนี้เวลาให้ search หาข้อมูลก็แทบจะไม่มีใครที่ search หาข้อมูลใน Google กันแล้วสำหรับเด็กยุคใหม่ๆ ทุกวันนี้เด็กก็มักจะพูดคุยกับ เอ ไอ ให้ เอ ไอ จัดหาข้อมูลให้นะคะ ฉะนั้นบทบาทของ เอ ไอ เนี่ยในภาคของการศึกษาเนาะแน่นอนว่าเขาก็เป็นเหมือนผู้ช่วยเราแล้วก็เป็นเหมือนช่วยเรื่องการเรียนรู้แบบเฉพาะบุคคลทำไมถึงจะต้องเป็นแบบเฉพาะบุคคล เพราะว่าแต่ละคนแต่ละบุคคลเราเนี่ยสั่งให้ เอ ไอ ใช้งานหรือหาข้อมูลให้เราเนี่ยเขาก็จะตอบเรามาตามสิ่งที่เราเนี่ย train เขานั่นเองนะคะ บางครั้งเป็นประโยคเดียวกัน ตั้งสารตั้งต้นคำถามเหมือนกัน แต่พอคุยกันไปเรื่อยๆเนี่ย output ที่ เอ ไอ เนี่ย generate ออกมาให้เราเนี่ยก็ไม่เหมือนกันกับการที่ระหว่างทางที่เราคุยกับเขานั่นเองนะคะสองเลยก็คือให้คำแนะนำส่วนบุคคลเนาะก็คล้ายๆกันกับเมื่อข้อแรกนั่นเองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเขาก็จะให้คำแนะนำตามความสามารถของเราว่าเราต้องการให้เขาให้อะไรบ้าง พูดคุยกับเขายังไง แล้วก็แน่นอนว่าเขาสร้างเนื้อหาสร้างสื่อหรือช่วยในการสร้างแบบฝึกหัดโดยอัตโนมัติหรือรวบรวมจนถึงกระทั่งทุกวันนี้เนี่ยในภาคการศึกษาเนี่ยก็ช่วยตรวจข้อสอบด้วยได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างล้ำมากๆเลย เอ ไอ เนี่ยที่เรารู้จักกันเนาะก็จะถูกแบ่งออกเป็น สาม ระดับหลักๆด้วยกันค่ะ ระดับแรกนะคะจะเป็นระดับ เอ ไอ เฉพาะทางค่ะ อันเนี้ยเขาก็จะใช้ในเรื่องของพวกงานออกแบบอาทิเช่นเนาะงานออกแบบหรือระบบการแนะนำในแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เรารู้จักกันดีก็คือ Netflix YouTube Canva นั่นเองนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็น เอ ไอ ที่ใช้เฉพาะทางเฉพาะด้านนั่นเองนะคะ หรือ Siri อ่าหรือ Google Assistant นะคะ Assistant เออที่เป็นตัวช่วยในในภาคของ Android เนาะแต่ถ้า iOS ก็จะเป็น Siri นั่นเอง ระดับที่สองนะคะเป็น General เอ ไอ หรือว่าเป็น เอ ไอ ระดับทั่วไป อันนี้เป็นสิ่งที่เราใช้กันอยู่ตลอด เป็น เอ ไอ ที่ใช้ในแพลตฟอร์มที่เข้าถึงง่าย เช่นการโหลดแอปพลิเคชันอันนั้นมาแล้วใช้นั่นเอง ส่วนใหญ่ก็มักจะใช้จากการค้นหา research สืบค้นต่างๆนะคะ ต่อมาระดับที่ สาม ระดับที่ สาม นะคะ ก็จะเป็นเจ้า เอ ไอ ที่เป็น The Super เอ ไอ เลยนะคะ เป็น เอ ไอ ที่เหนือมนุษย์นั่นเอง ก็อาจจะมีการพัฒนาขึ้น ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้ไปถึงจุดนั้น อันนี้มักจะอยู่ในบริษัทหรือการที่พวกทีม dev ที่เป็นขนาดใหญ่นั่นเองนะคะ ไอ้เจ้า เอ ไอ อันเนี้ย ก็จะเป็นเหมือนประมาณว่าให้เรานึกภาพว่าเป็น robot ได้ เป็น robot ใช้งานได้อะไรได้เนาะ ซึ่งเราก็อาจจะเคยเห็นในหนัง แล้วก็เป็นแนวคิดที่เขากำลังจะพัฒนาขึ้นในอนาคตนั่นเองค่ะ ฉะนั้นประเภทของ เอ ไอ ที่ใช้ในด้านการศึกษาของเราเนี่ย แน่นอนว่าสิ่งแรกเลยเนาะก็จะเป็น Analytic เนาะหรือ Analytical เอ ไอ ช่วยอะไรคะ ช่วยการวิเคราะห์ข้อมูลการเรียนรู้ต่างๆเนาะถามกลับไปว่าเวลาอาจารย์สั่งงานหรืออะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็จะต้องมีการทำ research ใช่ไหมคะ พอการ research นั้นมาเนี่ยเราก็ใช้ เอ ไอ แล้วเราก็มาวิเคราะห์ด้วยตัวเรา ในขณะที่เราขอข้อมูลจากไอ้เจ้า เอ ไอ เนี่ยเขารวบรวมข้อมูลให้เรา เขาก็จะมีการวิเคราะห์ด้วยตัวเขาให้เราด้วยนะคะ นอกเหนือจากนั้นเราสามารถนำไปทำเป็นระบบ learning เนาะ learning analytics ก็คือวิเคราะห์การเข้าเรียนพฤติกรรมการใช้ระบบต่างๆ ได้เช่นเดียวกันค่ะ สองนะคะ เอ ไอ ในเชิงสร้างสรรค์ คิดว่าเด็กๆสาย art เนี่ยน่าจะค่อนข้างคุ้นชินแล้วก็ได้ใช้บ่อย เอ ไอ ในเชิงสร้างสรรค์ก็คือพูดง่ายๆก็คือพวกเจ้า เอ ไอ ที่สร้างภาพ สร้างวิดีโอ สร้างเสียง สร้าง sound ต่างๆมา อันนี้ก็จะมีหลากหลายแอปพลิเคชันหรือหลากหลายค่ายนะคะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ generate รูปต่างๆออกมาได้เนาะ อันที่ สาม ค่ะเป็น responsive เอ ไอ หรือว่าเป็น เอ ไอ ที่เป็นเชิงการตอบสนอง เช่นอะไรบ้าง เช่นแชทบอทการพูดคุยนั่นเองค่ะ ถามมาตอบกลับเป็น two way communication เนาะ และอันดับที่ สี่ ค่ะ เป็น เอ ไอ เชิงปรับตัวค่ะ เป็น adaptive ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น เอ ไอ ที่ใช้ในการเก็บข้อมูลของเราเนาะ แล้วก็เป็นการ learning learning แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ปรับข้อมูล output ที่เราต้องการได้ เช่นอะไรบ้าง เช่นการปรับรูปแบบการเรียนการสอนให้ตรงตามพฤติกรรมของนักเรียนหรือผู้เรียน หรือเป็นระบบติวเตอร์ต่างๆ นั่นเองนะคะ ตัวอย่างการใช้ เอ ไอ เนาะ ตัวอย่างการใช้ เอ ไอ เนี่ย ถ้าในภาคของการสื่อสารเนี่ย แน่นอนว่าพวกเราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ใช้พูดคุย ใช้ถาม ใช้แปลภาษา ใช้วิเคราะห์ต่างๆ หรือใช้ในการเป็นแชทบอทนั่นเองค่ะ ส่วนด้านเทคโนโลยี ภาคเทคโนโลยีเนี่ย ที่เราอาจจะเคยเห็นในสื่อต่างๆ เนาะ ก็จะเป็นระบบการแนะนำสินค้า รถยนต์ที่ไร้คนขับ ระบบจำใบหน้า เหมือนพวกโทรศัพท์มือถือของเรา หรือ robot เจ้า robot ต่างๆ ที่เดินส่งเอกสารแทนคนได้ อันนี้จะเป็นทางด้านเทคโนโลยีนะคะ ที่มีการเอา เอ ไอ เข้ามาช่วย หลังจากนั้นด้านการศึกษาค่ะ ก็จะเหมือนกันเลยออกแบบคอร์ส ออกแบบผู้เรียน เอ่อออกแบบช่วยสอนหรืออะไรหรือมีการวิเคราะห์เนื้อหาเรียนต่างๆ นั่นเองนะคะ ก็คือหลังจากที่เรารู้ตัวอย่างการใช้งานของ เอ ไอ แล้วเนี่ย การใช้งานก็จะต้องเป็นไปในทิศทางที่เสริมสร้างการเรียนรู้นะคะว่าเราจะให้เจ้า เอ ไอ เนี่ยเป็นแค่ผู้ช่วยของเราในภาพของการเรียนค่ะ เครื่องมือที่ใช้นะคะก็จะถูกแบ่งออกเป็นง่ายๆเลยค่ะ เป็นพวก เอ ไอ ที่ให้ข้อมูลเช่นอะไรบ้าง เช่น ช่วยในเรื่องของสรุปบทเรียน แปลภาษา ตอบคำถาม ให้คำอธิบายหรือช่วยเขียนเนื้อเรื่องต่างๆ เนาะ วิเคราะห์แนวคิดไอเดียคอนเซปต์ต่างๆ ได้นะคะ หรือสืบค้น ส่วนใหญ่ที่เรามักจะใช้กันและรู้จักกันดีก็เป็นพวก ChatGPT เนาะ Gemini หรือ Claude นั่นเองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ที่ไม่ต้องเป็นพรีเมียมเนาะใช้แบบฟรีได้เลย ส่วนอันต่อมานะคะที่ก็มีการใช้บ่อยแล้วก็มีทั้งกระแสแง่ลบแล้วก็แง่บวกนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นพวก เอ ไอ เนี่ยที่ช่วยสร้างภาพประกอบสื่อการสอนอินโฟกราฟิกวิดีโอเสียงนั่นเอง พวกนี้ก็จะมีตั้งแต่ DALL-E แล้วก็มี Midjourney Canva เอ ไอ นะคะ หรือแม้กระทั่ง ChatGPT ทุกวันนี้ก็สามารถสร้างภาพในแอปพลิเคชันของเขาได้แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ฉะนั้นการตั้งคำถามกับ เอ ไอ นะคะ แน่นอนว่าเราก็จะต้องอธิบายหรือ train เจ้า เอ ไอ เนี่ยให้เขาเข้าใจนะคะว่าเราต้องการอะไรหรือเป็นการมอบหมายบริบทเพื่อให้เขาช่วยเราอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เพื่อให้ เอ ไอ เนี่ยเขาเข้าใจแล้วก็สามารถช่วยตอบประเด็นต่างๆ หรืออภิปรายประเด็นต่างๆ ให้กับเราได้ด้วยเช่นเดียวกัน จะเป็นตัวอย่างการใช้ เอ ไอ สำหรับในภาพของการศึกษานะคะ เดี๋ยววิดีโอต่อไปนะคะ อาจารย์จะมาสอนให้รู้จักกันว่า แล้วเรารู้จัก เอ ไอ แล้ว แล้วเราจะสั่งยังไง วิธีการมีการสั่งงานยังไงนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยสามารถ generate สิ่งที่เป็นประสิทธิภาพที่สุดช่วยเราได้ เดี๋ยวติดตามดูวิดีโอหน้านะคะ